สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Exclusive Health Talk รายการสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเราไปโรงพยาบาลจะต้องมีการวัดความดันและความดันของเรานั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันในตอนโรคความดันโลหิตสูงเราได้รับเกียรติจากวิทยากรคุณยุทธพงศ์ขวัญชื้นนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญจากกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคำถามแรกค่ะเราอยากจะทราบเลยค่ะว่าค่าความดันโลหิตเนี่ยมันอันไหนที่เรียกว่าผิดปกติแล้วเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรคะ
ครับ ความดันโลหิตนะครับ หมายถึงแรงดันที่อยู่ภายในหลอดเลือดนะครับ ขณะที่ทำให้หัวใจบีบตัวนะครับเพื่อจะส่งเลือดไปหล่อเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
อวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับ เรามีการวัดค่าอยู่ สองส่วนนะครับ ก็คือค่าตัวบน
ค่ะ
กับค่าตัวล่างนะครับ ค่าตัวบนเนี่ยก็เกิดขึ้นในขณะที่ แรงดันหลอดเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัวนะครับ
ค่ะ
ส่วนค่าตัวล่างก็ เกิดจาก แรงดันที่เกิดขึ้นในขณะที่หัวใจคลายตัวนะครับ โดยค่าตัวบนเนี่ยเราก็ยอมรับในประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับ
ค่ะ
ส่วนค่าตัวล่างก็ประมาณ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ถ้าเราไป วัดความดันโลหิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเราไปโรงพยาบาลหรือเราไปทำการรักษาต่างๆนะครับเราก็จะตรวจวัดนะครับปริมาณ ความดันโลหิตนะครับ ก็ถ้าเราวัดได้ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ
ต่อส่วน แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดก็ถือว่าความดันปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสูงกว่ากว่านั้นนะครับ เช่น หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคความดันโลหิตสูงนะครับ
ค่ะ ก็คือว่าให้เราสังเกตเนาะว่าตัวบนกับตัวล่างเนี่ยถ้ามันเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นความดันสูงแล้ว
มีความเสี่ยงแล้วครับที่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงนะครับ
มีความเสี่ยงเป็นความดันสูง ค่ะ ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันถ้าเราเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยเรามันจะส่งผลเสียอะไรกับเรามากไหมคะในร่างกาย
ครับ ในตัวความดัน
ค่ะ
เลือดนะครับ เลือดนี้ก็คือตัวที่จะไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกาย ถ้ามีความดันสูงขึ้นนะครับ มันก็จะส่งผลเสียกับอวัยวะการทำงานของอวัยวะต่างๆ เช่น ในตัวของ หัวใจนะครับ
ค่ะ
หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ ในการที่จะบีบอัดต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเลือดเข้าไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ทำให้ หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจ หนาขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้หัวใจโตนะครับ รวมไปถึงอาจจะไปเกิดการหัวใจวายได้นะครับ ส่งผลต่อสมองนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นปรากฏในเรื่องของหลอดเลือดสมองนะครับ ที่ มีแรงพอมีแรงดันความดันโลหิตสูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้หลอดเลือดสมองแตกนะครับ มีส่งผลเสียกับกับ ด้านสมองการทำงานของสมองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ในประสาทตานะครับถ้าแรงดันความดันโลหิตสูงนะครับก็จะทำให้จอประสาทตาเสื่อมนะครับก็จะมีผลต่อประสาทตาทั้งหลายทำให้ ตาอาจจะมีปัญหาหรือว่าตาบอดได้
การมองเห็น
ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างอาการและ เอ่อ การป้องกันโรคความดันโลหิตสูงนี่เราจะทำอย่างไรได้บ้างคะ
ครับ อาการเบื้องต้นนะครับลองสังเกตตัวเองนะครับเมื่อ
ค่ะ
มีอาการปวดหัวปวดตานะครับหรือว่าปวดต้นคอนะครับหรือว่าเหนื่อยง่ายหายใจหอบหัวใจเต้นเร็วอะไรพวกนี้นะครับก็ให้ลองวัดความดันดูนะครับว่ามีค่าความดันสูงหรือเปล่าถ้ามีค่าความดันสูงเนี่ยก็ให้ให้รีบไปพบแพทย์หรือว่าทำการรักษาเบื้องต้นนะครับสำหรับ
ค่ะ
ถ้าตรวจแล้วอาจจะยัง ไม่สูงนักหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะสูงนะครับการป้องกันต่างๆก็ควรจะ ป้องกันโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะการควบคุมในปริมาณอาหารนะครับเรื่องของอาหารเค็มอาหารหวานแล้วก็ไขมันต่างๆนะครับที่จะทำให้
ค่ะ หวาน ค่ะ
ระบบหลอดเลือดของเราตีบลงนะครับเพิ่มความดันในหลอดเลือดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หมั่นออกกำลังกายครับสร้างความแข็งแรงของร่างกายสร้างระบบสูบฉีดเลือดให้เกิดการไหลเวียนของของเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับงดสาร
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นผลเสียกับร่างกายทั้งหลายนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่นะครับรวมทั้งนอนหลับพักผ่อน
เพียง
ให้เพียงพอนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ของการป้องกันโรคไม่ติดต่อทั้งหมดนะครับเบื้องต้นนะครับถ้าป้องกันตรงนี้นะครับโรคความดันไม่เกิดนะครับมันก็จะไม่ส่งผลไปสู่
โรคอื่นๆค่ะ
โรคอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดูค่าความดันนะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบมาก่อนว่ามันมีความหมายอย่างไรอะนะคะ รวมถึงวิธีการป้องกันแล้วก็อาการให้เราสังเกตในการป้องกันโรคความดันโลหิตสูงค่ะ วันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณวิทยากร คุณยุทธพงศ์ขวัญชื้น นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ จากกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับรายการ Exclusive Health Talk ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ